ไมมิ้นและมักสามฝาแฝดเดินออกจากห้องเรียน หลังเลิกเรียน ท้องฟ้าด้านนอกเริ่มเปลี่ยน พวกเขาคุยกันไป หัวเราะกันไประหว่างทางกลับบ้าน แต่ทันใดนั้นเอง เสียงเคาะดังก๊อกก๊อกก๊อกจากห้องน้ำครูก็ดังขึ้นมา ทั้งสามคนหยุดชะงักหันไปมองหน้ากันอย่างสงสัย
นี่เธอ ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินดิ ได้ยินสองหูเลย
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นพวกเขา เดินเข้าไปใกล้ห้องน้ำครู ประตูถูกปิดไว้ แต่เสียงเคาะยังดังต่อเนื่อง เหมือนมีใครบางคนขอความช่วยเหลือ มักรวบรวมความกล้าเอื้อมมือไปเปิดประตูห้องน้ำดังเอียด ประตูเปิดออกเองอย่างช้าๆ แต่ข้างในไม่มีใครเลย มีเพียงความว่างเปล่า แต่เห็นเป็นร่างของผู้หญิงในชุดครูผมยาว
ช่วยด้วย ช่วยครูด้วย
ปากยิ้มน่ากลัว ทั้งสามคนตัวแข็งทื่อ มองเห็นชัดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เธอคือผีครูที่ติดอยู่ในห้องน้ำโรงเรียนนี้มานานแล้ว